ที่อยากจะได้แอประบายสีตามตัวเลขหรืออะไรนะครับ มาลองนี่เลยได้เลยนะครับ มันเป็นแอประบายสีที่ perfect แบบมากๆ สามารถเอาไปตั้งเป็น wallpaper ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะย้อนให้ดูนะครับ เนี่ยอย่างเนี้ยตอนนี้ผมก็กดเนี่ยนะครับ นี่ก็คือตอนที่ผมทำตอนแรกนะครับ ครับ เราเนี่ยก็สามารถระบายสีได้แบบ ยังไงดีครับ ฟินๆนะครับ ระบายสีแอปเนี้ยก็เอาไว้ระบายสีตามตัวเลขได้ เนี่ยมีให้เลือก อยากได้แบบไหนก็กดได้เลยนะครับ นี่ มีเยอะมากครับ เยอะแบบผมนับไม่ได้ครับ ผมเลื่อนเท่าไหร่เนี่ยดูดิครับ เห็นไหมครับ ผมเลื่อนเท่าไหร่มันก็ไม่ได้ครับ เยอะจริงๆครับ มีหลายเวอร์ชั่น มีทั้งแบบพิเศษ แบบใบนัด แบบตัวละคร แบบแบนดาร่า แบบวอลเปเปอร์ แล้วก็เป็นแบบหัวใจงานอดิเรก ง่ายๆก็แบบทำได้ง่ายๆเลยนะ ระบายง่ายๆ ชุดก็มีนะครับ หรือ <laughs> สัตว์ก็มี จินตนาการก็มี ดอกไม้ก็มีครับ มีแบบเยอะมากก็จะให้ดู อ๋อหาไม่เจอนะเดี๋ยวอยู่ไหนครับเนี่ย เอาอยู่ไหนครับเนี่ยนี่อ๋อเอานี่เอา นี่ครับเห็นไหมครับ เอา ครับนี่ครับ นี่ครับแอประบายสีตามตัวเลขนะครับ ซึ่งแอปเนี้ยแบบก็ผมก็ชอบมากจริงนะ เมื่อกี้ผมก็มีลูกศรอยู่นิดนึงบ๊ายบายผมมีเพลงให้ฟังตอนหลังด้วยนะครับ ลองไปฟังดูนะคะ